Metaverse ในคำจำกัดความที่เข้าใจง่ายๆนะครับคือโลกใบที่สองนะครับที่ซึ่งผู้คนมีโอกาสที่สองในการเข้าไปใช้ชีวิต Metaverse ในคำจำกัดความที่เข้าใจง่ายๆนะครับคือโลกใบที่สองนะครับที่ซึ่งผู้คนมีโอกาสที่สองในการเข้าไปใช้ชีวิตนะครับใช้ชีวิตในมิติไหนบ้างตั้งแต่ทุกคนอยากจะเดินเข้าไปช้อปปิ้งกับเพื่อนอยากจะเดินเข้าไปเล่นเกมด้วยกันอยากจะเดินเข้าไปนัดคุยกัน เอ เอฟ เค นั่งคุยกันนัดหมายนะครับรวมถึงเข้าไปทำงานนะครับมีโอกาสในการทำงานบนโลก Metaverse นะครับมีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายนะครับหรือแม้กระทั่งการเรียนนะฮะเราสามารถเรียนใน Metaverse ได้ลงมาเจอเพื่อนๆนั่งทำข้อสอบกันสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือโลกหนึ่งใบนะครับบนโลกดิจิตอลชีวิตบนโลกดิจิตอลมีบัตรประชาชนบนโลกดิจิตอลเราทำได้หมดทุกอย่างทุกอย่างบนโลกดิจิตอลเหมือนกับการใช้ชีวิตจริงๆนะครับอันนี้คือ Metaverse ในคำจำกัดความง่ายๆ